นี่ก็สลับไม่ขี่เอาต้ามา ยังไงกันแล้วก็ ชิลเป็นรถที่บอกเลยชิลจัดๆนี่เขา
มีช่วงเหวอ ทีมงานไม่ได้ไป มีช่วงเฮ้ย GS กลับรถเว้ย
ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน
ลงทางดินด้วยเว้ย
ทางดูไม่ดีนะเว้ย
ทางดูไม่ดีเว้ยมีกลับรถเว้ย
นี่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าไปได้ทุกเส้นทาง
ไม่ แล้ว GS เป็นคันเดียวที่ยังไม่ได้ลิงก์บลูทูธเฮ้ยเรียกก็ไม่ได้เว้ยเอาไงวะ
ไปดุยดุยดุยเลย
ไปเลยเว้ยไปเรื่อยเลยเว้ยแล้วเข้าทางแบบทางชนบท คือทางหลวงปกติไม่ว่านี่เข้าทางเลข4ตัวชน ทางหลวงชนบท เข้าด้วยเว้ย
คาดว่า คนที่ลิงก์ Google Map อะไรเงี้ยถ้าเป็น GS อยากจะพาไปเส้นนี้ถ้าไป Ultra จะไปเส้นเรียบๆ
แล้วแต่ R18 ครับสิ่งผมขี่มาดี
เบรกดีไหมเบรกดี
balance ดี balance ดีเบรกดีมีเป็ดด้วย
เป็ดเออ
ตะโกนเลย
เป็ดมาเป็นแถวเลยแล้วแต่เบรกดี และ balance R18 ดี พอใส่ shield นะดีกว่าตอนเขาแล้วขี่ในเมือง เขาแล้วขี่ในเมืองมันอาจจะโต้ไปหน่อยเนี่ยพอใส่ shield ให้ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ
นี่เพิ่งกินข้าวมานะ
ก็ นี่ <laughs> ตาม GS แล้วเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ต้องเติมพลังหน่อย ถือโอกาสเดี๋ยวให้เขาเลือก นี่ priority มือหนึ่งเลยเดี๋ยวให้เลือกก่อนจะเอารถอะไร GS จะได้ไปอยู่ในมือคนอื่นบ้าง สำเร็จเรียบร้อยครับ นี่ผมบอกแล้ว ขนาดผมเองอ่ะเพิ่งมาถึงที่นี่เป็นครั้งที่3เอง ที่เนี่ยเขามีชื่อภาษาไทยคือวัดมังกรบุปผาราม ถ้าภาษาจีนก็คือวัดเล่งหัวยี่ ตามต้องบอกว่าตามความเชื่อของเขาคือที่เนี่ยคือวัดหางมังกร วัดหัวมังกรคือเล่งเน่ยยี่เยาวราชนะครับต้องเยาวราชนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ท้องมังกรก็คือเล่งฮกยี่วัดจีนประชาสโมสรที่เราแวะกันที่แปดริ้ว
อืม
ซึ่งอันนี้สองอันนั้นเราคุ้นเคย ที่เนี่ยคือหางมังกร เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสก็ลองดูแต่ว่าก็สมความตั้งใจที่คุยไว้กับโจ๊กตั้งนานแล้วว่าเฮ้ย ใน1วันเราจะไปตั้งแต่หัว ท้องแล้วก็หาง
ครับ
วันนี้ก็สำเร็จเอาจนครบแล้วก็เป็นที่ครั้งแรกด้วยนะที่มาครบทุกคนนะใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเพื่อความสะดวกอ่ะเดี๋ยวจะเดินทางกลับไปพักที่โรงแรมคริสตัลเจดที่เดิม พักที่ไหนไม่เท่าพักเหมือนบ้านเรา
กลับบ้านเรา
มาระยองก็นอนกลางเมืองตลอดนะ อ่ะ ผมก่อนเลย
อ่า
ผมบอกก่อนเดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เห็นผมขี่ เจ้า GS R 1250 ไม่ได้จริง
อ่าฮะ ถามว่าขี่ยังขี่ได้
คือ ขี่ได้แต่ว่ามันไม่มั่นใจ
เออ
วันนั้นเนี่ยเวลาพอมุดขี่ออกถนนหรืออะไรเงี้ย คนอื่นอาจจะบอกเฮ้ยทำไมไม่ลองแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมเอาเรื่องของความปลอดภัยเรื่อง safety ไว้ก่อน เพราะให้เราลองแล้วแม้ว่าจริงๆขาถึงอะไรได้นะแต่ว่าอาจจะ ในความรู้สึกผมถ้าจะขี่ทรงแบบเนี้ยหรือว่าพวกอะไรอ่ะ Pan America Ducati Multistrada
อ่าฮะ
Triumph Tiger ผมว่ารถแบบนี้นี่ต้องไปได้ basic อย่างหนึ่งก่อน
นี่เขา
หรืออย่างโจ๊กเคยไปเรียนกับ BMW ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขามีหลายคอร์ส
อืม อ่าใช่
คือไปฝึกพวก basic การ balance น้ำหนักที่สำคัญ มันจะไม่เหมือนพวกเนี้ย มีอยู่ช่วงหนึ่งคือผมขี่ R18 Classic มา
อ่า
แล้วก็เป็นช่วงที่มีเป็ด เราขับตามกันมาเนี่ยมีเป็ดขบวนเป็ดมันข้ามถนนตรงโค้ง ผมอ่ะ R18 Classic เนี่ยมาความเร็วประมาณ101ใช้แต่เบรกหน้าด้วยนะ ยอมรับเลยว่า BMW เนี่ยหนึ่ง เบรกดีมาก
ครับ
เบรกแบบไม่มีแบบสะบัดไม่มีกระโชกโฮกฮากเลย smooth นุ่มลื่นเลย สอง เรื่องของ balance น้ำหนักคือด้วยความที่อาจจะเป็นว่าเครื่องมันบานมีซ้ายขวาอย่างเงี้ยพอเวลาเข้าโค้งเนี่ยยังคุยกับโจ๊กว่าเฮ้ยตอนโจ๊กขับตามหลังรู้สึกว่าเฮ้ยเข้าโค้งดี
อ่าใช่
เพราะว่ามันเหมือนกับมัน balance น้ำหนักมันมาดี แต่ว่าที่ติงอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า ไม่มีเกจบอกระดับน้ำมันส่วน Heritage ก็กลับมาขี่ครั้งหนึ่งก็ยังเป็นรถที่ขี่ง่ายสบายๆแต่ว่า feeling ก็จะต่าง
อ่า
คือถ้าอย่างขี่ Ultra แล้วตัวใหญ่ๆ ออกเดินทางอย่างเงี้ย Heritage เวลาเดินทางอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน้ำหนักเบา แต่ว่าความคล่องตัวที่อย่างที่เคยคุยกับโจ๊กกันใช่ไหมขี่ในเมืองหรืออะไรเงี้ย Heritage มันจะตอบโจทย์มากกว่า แต่คนที่มีคนซ้อนก็อาจจะไปหาพนักเบาะมาลองหลังซะหน่อยนะครับอ้าวหนึ่งเป็นไง
Love เลย Love เลย Love ครั้งหนึ่งเคยรักอยู่เคย รัก
First love first love
เคยรัก
รักคำ
เคยรักอยู่
ตอนที่เราขี่ในเมือง
ใช่
ชอบเลยแล้วคราวนี้เป็นไงพอขี่ไกล
ใช่ คบกันสั้นๆผมคบกันยาวๆไปไม่รอด
ๆทำไมอ่ะ
เออ ผมว่าตัวผมอาจจะไม่เหมาะไซส์ของตัวผมเนี่ยนั่งแล้วมัน
อ๋อ
กลางๆอ่ะพอชิลตัดลมแล้วมัน
คือ เราได้มีการปรับตัวเข้าหากันแล้ว
ใช่เราพยายามแล้วใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เราก็เลยถอยห่างออกมาดีกว่า
อย่าฝืนไปด้วยกันไม่ไหวอย่าฝืน
อย่าฝืน จนมาเจอรักใหม่
เออเจอรักใหม่ไหม
ใช่เจอสาวทรงใหญ่รักใหม่
โอ้โหทรงเป็น อันนี้มันเป็นยังไงครับคือเคยขี่ประมาณนี้มาเปล่า
เคยแต่อันนี้นั่งสบายมากเลย
อืม
รู้สึกว่าแบบ
หรอ
นั่งแล้วแบบเออขี่ไปไกลๆไม่น่ามีปัญหาเลยคือผมชอบขี่ไกลๆอยู่แล้วดี
อืม
แล้ว
มากเลย
GS ตัวนี้เป็นไง
คือเปรียบเทียบไม่ถูกเลยอ่ะมันมีรายละเอียดที่เขาพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแล้วก็โปรแกรมต่างๆที่เขาวางไว้ตัวเก่าผมดูกระจอกไปเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่พี่ถามอันนึงอยากรู้ว่าสมมติแล้วถ้าเกิดคนที่เคยใช้ GS รุ่นเก่าพอมาเจอรุ่นใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
พวกอุปกรณ์ accessory มันยกมาใช้ด้วยกันได้ไหมหรือต้องซื้อใหม่ทั้งหมดเลย
สัก 80%เนี่ยใช้ด้วยกันได้อย่าง GPS
อ๋อ
ยกมาได้เลย Navigator 5 6มาใส่ตัว1250ได้เลย
อืม อ๋อ
ครับ
พวกกล่อง
พวกกล่องกระเป๋าปี๊บอะไรอย่างเงี้ย
กล่องนี่ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะได้น่าจะเพราะมันทรงเดิม
น่าจะได้เนาะ เสี่ยหมูเป็นไงครับวันนี้เสี่ยหมูจับมาสองคัน
สองสองอย่างที่บอกครับรุ่นบิ๊กเบิ้มนี่ผม ขอพักไว้ก่อน
พักวงการ
เพราะว่าไม่เต็มร้อยอยู่
โอเค
ไม่อยากเสียวเลยวันนี้ได้ขับตั้ง Heritage กับเจ้า R18
เฮ้ยถือว่า
อันนี้
ถูกต้องเพราะว่า
อ่า
ลงคู่
นี่เขาเป็น
ถูกคู่ถูกคู่
กันเลย
คู่กันเลย
ถูกคู่
แล้วเป็นไง
เดี๋ยวตอนออกมาผมยังไงก็คันนั้นถูกไหม
เออ
love เลยยังขับสบายแน่นอนแต่พอได้ลองเนี่ย ก็ได้ไง
เฮ้ยไปอยู่ข้างนู้นเลยไอ้พวกแบบว่าแบบ
เจอรักใหม่
<laughs>
เจอรักใหม่ โอ้ยไม่แบบไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลือก มันตอบโจทย์คนละแบบ
ยังไงครับยังไง
เจ้าเนี้ยก็คือมันเป็นรถที่ forward
อ่า
เออสไตล์ประมาณนั้น
มันก็ cruise forward สบายๆไป เดินทาง happy แน่นอน
อืม
แต่เจ้าเนี้ยมันอยู่
เป็นมิดเป็นมิด
midship ใช่ไหม เออมันก็ได้ความสุขพอขึ้นขับปุ๊บ เฮ้ย มันขับง่ายเว้ย
เพราะว่าเรื่อง
เออ
ผมอาจจะชอบรถ
handling มันอย่างนี้มากกว่า
ผมอาจจะชอบรถที่ชอบใช้ขาขับด้วยแหละ
อ่า
เวลาเลี้ยวเลี้ยวมันจะเหยียบไปอย่างเงี้ยนะ
ไม่เหมือนฮาร์เลย์มันต้องลำบาก
เออใช่ไม่เหมือนกันใช่
เฮ้ยไม่ลำบากอย่าพูดอย่างนี้
โอเคเอาแล้ว
คุณไม่ถนัดแล้วคุณอย่ามาพูดว่าลำบาก
ดังนั้น ถ้าจะให้ดีก็ ต้องมีมันทั้งคู่
โอ้โห ตายเลย
นี่แผนกเสียเงินของจริงนะเนี่ย
จบ จบหล่อเลยอันนี้
นะก็ถือว่า เดินทางสลับกันแบบนี้ได้ขี่หลากหลายสไตล์นะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากย้ำไว้คือว่ามีโอกาสนอกจากการเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ยลองดูในเรื่องของรถเรื่องของการเตรียมการอย่างเช่นพวกเรื่องของเติมน้ำมันรถบางรุ่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเกจ์น้ำมันคุณไปหาเกจ์น้ำมันเงี้ยมันไม่ได้ต้องปรับตัวให้เข้ากัน
อ่า
ครับ
มันก็มีวิธีการใช้งานของมัน
ใช่
ใช่ใช่
หรือรถบางรุ่นอย่างที่ผมบอกคือแต่ก่อนอ่ะผมดู GS เนี่ยบอกตรงนะโคตรชอบเพราะว่าทางยุโรปอ่ะอะไรก็ GS โหขี่เที่ยว GS เยอะมากแต่พอลองไปลองมาแล้วแบบเฮ้ยมัน อย่างที่ผมบอกไม่ใช่รถไม่ดีแต่ตัวเราไม่พร้อมตอนนั้นจะทำตัวให้พร้อมอ่ะก่อนจะตัดสินใจซื้อเดี๋ยวนี้มีเยอะอย่าง BMW ก็มีคอร์สในเรื่องของ basic
อ่า
ใช่ไหมหรือว่าอย่างค่ายหลายๆค่ายก็มีคอร์สในเรื่องของ basic พวกนี้ไปฝึกลองดูก่อนแล้วจะได้รู้ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วถ้าเราได้ basic เราอาจจะสนุกกับมันมากขึ้นอย่างผมขี่พี่ขี่ตามหนึ่งอ่ะเห็นแบบ enjoy มากเลยคือแบบเฮ้ยขี่ไป ปล่อยมือกด GPS อะไรอ่ะคือแบบพอมันได้คุ้นเคยมี basic อ่ะมันก็สนุกนะครับ
นะ
สุดท้ายต้องขอบคุณก่อน
อ่า
ขอบคุณทาง AS Harley Davidson นะครับที่สนับสนุนรถให้ตลอดเลยขอบคุณทาง BMW Motorrad นะครับประเทศไทยแล้วก็ทางผู้แทนจำหน่ายก็คือ BMW ทาง Millennium Auto นะครับที่ลาดพร้าวก็ support รถมาให้รวมไปถึงคนอื่นๆไม่ต้องน้อยใจนะครับแพนอเมริกายกชุด4คันนะรอไว้ก่อนคือถ้าเดี๋ยวมันหาทางได้มันสะดวกได้ก็จะยินดีจะไปเอานะครับ Ducati Triumph เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับก็เคลียร์คิวกันได้หารถที่มันเหมาะสมได้เดินทางมันจะได้สนุกแบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3คนด้วยที่มาด้วยกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ